ใครเคยกินน้ำพริกเผาใส่มะพร้าวคั่วบ้างคะ อร่อยมาก คุณยายทำให้กินติดใจเลย รสชาติจัดจ้าน พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะนำหอมกับกระเทียมมาคั่วให้สุกและมีกลิ่นหอม เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ นำมะพร้าวขูดมาคั่วต่อเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่ามะพร้าวจะเปลี่ยนสีแบบนี้แล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ให้เย็นค่ะ คุณยายจะใช้เป็นพริกเม็ดใหญ่แบบแห้งนะคะนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตัดให้เป็นท่อนๆแบบนี้นำมาคั่วให้สุกค่ะ เวลาตำก็จะได้ละเอียดง่ายนะคะ หรือถ้าใครชอบทานเผ็ดๆแซ่บๆให้เปลี่ยนเป็นพริกแกงแห้งค่ะ คุณยายทานเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วค่ะ นำมะขามเปียกมาล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวเราจะนำมะขามเปียกมาผสมกับน้ำปลาค่ะ คุณยายจะใส่น้ำปลาลงไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายมะขามเปียกกับน้ำปลาได้เลยค่ะ คุณยายบอกว่าถ้าใส่น้ำเดี๋ยวน้ำพริกของเราจะเก็บได้ไม่นาน ถ้าใส่น้ำปลาก็จะทำให้น้ำพริกของเราไม่บูดง่าย แล้วก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นด้วยค่ะ นำพริกแห้งที่เราคั่วไว้มาใส่ครกแล้วก็ตำเลยค่ะ ปุ้ยถามคุณยายว่าเอาเครื่องปั่นไหมจะได้ไม่เหนื่อย คุณยายบอกว่าปั่นไม่อร่อยนะคะ ไม่แหลกเหมือนตำค่ะ ตำก็จะมีความนัวมากกว่าเอาเข้าเครื่องปั่นนะคะ ตำจนพริกแหลกแบบนี้เราก็จะใส่หอมกระเทียมลงไปเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันเลยนะคะ หน้าตาเริ่มมาแล้วค่ะ จากนั้นคุณยายก็จะค่อยๆใส่มะพร้าวคั่วขูดหอมๆลงไปเลย ค่อยๆทยอยเติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ตำจนมะพร้าวละเอียด พอมะพร้าวละเอียดดีแล้ว คุณยายก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกกับน้ำปลาที่ผสมไว้เลยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆโขลกให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ พอเข้ากันแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย ขยำกับข้าวสวยร้อนๆ กินคู่กับผักสดไข่ต้ม หรือว่าผักต้มก็เข้ากันมาก ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ